สวัสดีครับแฟนคลับดวงโชคลาภสิบสองราศีครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ มาบอกว่า ดวงโชคเทวฤทธิ์นะครับว่าองค์ประกอบของคนจะมีโชคใหญ่ในรอบปีมียังไงบ้างไปดูกันนะครับ <coughs> ขึ้นอยู่กับดาวคู่มิตรใหญ่นะครับอาทิตย์มิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันนะครับ คู่มิตรใหญ่ก็คือดาวตรีเทพนะครับดาวพฤหัส จรมาทับดาวอาทิตย์ราหูทับดาวเสาร์นะครับ เสาร์ ทับราหูหรือเล็งราหูนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ แต่ดาวพวกนี้นะครับดาวคู่มิตรใหญ่ในพื้นดวงเดิมต้องอยู่เรือนที่ดีอยู่เรือนกระดุมพระหรือลาภะเนี่ยนะครับนะ อยู่เรือนปุตตะนะจรเข้าเรือนลาภะนะจะโชคดีมากครับ อย่าง ตอนนี้ดาวเสาร์ อยู่ที่ราศีกุมนะครับ ถ้าเสาร์จรมาทับกับราหูเดิมของใครนะครับหรือเล็งนะครับ ก็ถือว่าชาวเมษจะมีโชคใหญ่นะครับ จากดาวคู่มิตรใหญ่นะครับ เป็นระยะเวลาปีสองปีครึ่งโดยซ้ำนะครับเสาร์ทับราหูนะครับดาวใหญ่ก็ยังให้โชคยิ่งใหญ่และยาวนานนะครับ ส่วนดาวราหูจรอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะครับเสาร์กับราหูต้องจร ดาวจรหรือดาวเดิมเป็นสียิ่งดีนะครับดีเป็นสองเด้งเลยนะครับ ส่วนที่ราศีมีนราหูจรทับดาวเสาร์นะอยู่เรือนลาภะของชาวพฤษภนะครับชาวพฤษภถือว่าโชคดีมากนะครับ ยิ่งชาวพฤษภท่านใดมีดาวพฤหัสจรมาเป็นสีทับดาวอาทิตย์ด้วยยิ่งซุปเปอร์โชคดีเลยนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นสีจรทับดาวอาทิตย์คู่มิตรจรทับลัคนาเนี่ยนะครับ แถมราหูกับเสาร์ก็อยู่ลาภะแนวโน้มจะได้รับโชคใหญ่นะครับ <coughs> ก็ โชคเทวฤทธิ์พิว่าควนะโชคใหญ่ในชันษาถ้าองค์พระอสุรินต้องเสาราอสุรินก็คือราหูต้อง ดาวเสาร์นะครับราหูจรทับดาวเสาร์พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง ดาวอาทิตย์ มาทับกับดาวพฤหัสนะครับหรือพฤหัสทับดาวอาทิตย์ก็ได้นะครับ เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้ดาวเสาร์เล็งกับดาวราหูนะครับเป็นโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์นะครับ ในพื้นดวงของใครถ้ามี ดาวคู่มิตรมาทับกันนะครับ นะก็มีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่โดยเฉพาะ ที่ ราศีที่เด่นๆนะครับ เสาร์ทับราหูที่ราศีมีนนะครับ คนเมษมีโอกาสได้รับโชคใหญ่นะครับ และราหูทับเสาร์ที่ราศีมีนเนี่ยนะครับชาวพฤษภก็มีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่นะครับ นอกจากนี้ ชาวกรกฎนะครับพฤหัสจรมาเป็นสีทับดาวอาทิตย์คู่มิตรนะครับก็มีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่นะครับสามราศีเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องโชคลาภนะครับ ไปดูกันโชคใหญ่ รายปีต้องดูดาวใหญ่นะครับ ส่วนรายเดือนก็ไปดูดาวที่ย้ายแต่ละเดือนนะครับดาวอาทิตย์ดาว พระศุกร์ ดาวพุธนะครับ ตอนนี้ อาทิตย์พุธศุกร์จรอยู่เรือนลาภะของชาวชาวสิงห์นะครับนะแถมดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรด้วยกระดุมพระลาภะโชคดีมากเด่นมากนะครับงวดที่จะถึงเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ กลาง มิถุนาถึงกลางกรกฎาคมเป็นจังหวะที่ดวงโดดเด่นเรื่องโชคลาภครับชาวสิงห์นะครับ ส่วนโชคลาภรายเดือนรายวันนะครับต้องดูที่ดาวจันทร์นะครับในวันที่สิบหกเอ่อโทษทีนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกันเป็นราชาโชคนะครับ ถ้าใครมีดาวพุธเป็นดาวตั้งรับดาวจันทร์จรมาเป็นสีทับดาวพุธคู่มิตรเนี่ยนะครับในวันที่สิบวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ราศี พิจิกมีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่เหมือนกันนะครับ จันทร์เป็นสิบเอ็ดกับลัคนาเรือนลาภะเขาเรียกว่าจันทร์ลาภะโชคนะครับ ดวงได้ปฐมเกณฑ์ดวงโชคดาวโชคลาภด้วยนะครับดาวอาทิตย์ใคร ดาวจันทร์ของใครอยู่ลาภะในพื้นดวงก็ถือว่าดวงได้ปฐมเกณฑ์นะครับจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามเจริญรัตน์ยศยิ่งพญาแห่นะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ โอเคนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับราศีที่ มีเกณฑ์โชคลาภโดดเด่นมากที่สุดก็คือราศีสิงห์นะครับ ราศีถัดมาก็เป็นราศีกรกฎ กับราศีพฤษภนะครับนะ ราศีพิจิกก็เด่นอยู่นะครับนะดาวพฤหัส เล็งลัคนาดาวการเงินนะครับดาวเจริญปุตตะนะ นอกจากนี้ราศีเมษถ้าใครมีดาวเสาร์ทับราหูก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับถ้าเสาร์จรมาเป็นสีทับราหูเนี่ยนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ลุ้นหวยลอตเตอรี่กันนะครับอย่าซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างน้อยๆสักหนึ่งใบนะครับ เผื่อฟุกๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ โอกาสที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องของบุญวาสนาด้วยนะครับขอให้เราหมั่นทำบุญกันนะ นอกจากนี้มันต้องมีองค์ประกอบของดวงดาวนะครับ ไม่ใช่ว่าหมอดูบ้าๆบอๆบางคนบอกว่าราศีโน้นเอารถสิบล้อมารับเงิน เตรียมรับเงินเตรียมรถสิบล้อมารับเงินนะครับ บางคนบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งราศีโน้นจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนนะครับ แล้วก็ดาวคู่มิตรในพื้นดวงเดิมเนี่ยต้องไม่อยู่อริมรณะวินาศด้วยนะครับถ้าอยู่อริมรณะวินาศก็ไม่ให้คุณนะครับ เผลอได้รับความเดือดร้อนจากมิตรสหายด้วยนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ